สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะแขวก็จะมาสอนเด็กๆทำใบงานสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมใบงานชุดที่หกนะคะ ที่มีรูปภาพเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ ใบงานชุดที่หกนะคะ มีรูปภาพที่เป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆ รูปภาพต้นไม้ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาระบายสีแล้วก็จุดปะต่อเติมด้วยสีน้ำนะคะ อุปกรณ์ของเราที่เราต้องทำวันนี้ก็คือมีอะไรบ้างคะ มีสีไม้นะคะ แล้วก็สีน้ำนะคะเด็กๆเด็กๆดูรูปภาพสิคะ อะไรหายไปคะเด็กๆ ใบไม้ใช่ไหมคะ แล้วใบไม้เนี่ยสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมสีน้ำสีเขียวแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไประบายสีลำต้นของต้นไม้ก่อนนะคะ ลำต้นของต้นไม้แล้วก็หญ้าข้างล่าง ลำต้นของต้นไม้สีอะไรคะเด็กๆ สีน้ำตาลใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีต้นไม้เป็นสีน้ำตาล แล้วหญ้าล่ะคะ หญ้าข้างล่างตรงนี้ก็ต้องระบายสีอะไรคะ สีเขียวนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไประบายสีกันค่ะ เทนเด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ อ่าทีนี้นะคะเราจะมาจุดปะด้วยสีน้ำกันค่ะ อะไรหายไปคะเด็กๆ ใบไม้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อเติมด้วยนิ้ววิเศษของเรานั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะใช้นิ้วชี้นะคะ จุ่มไปที่สีน้ำนะคะ แล้วก็มาเติมใบไม้แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆ ตรงไหนที่มันหายไปเด็กๆก็สามารถเติมให้มันเป็นรูปภาพใบไม้แบบนี้นะคะ จุดปะลงไปเยอะๆเลยตามกิ่งของใบไม้นะคะอ่ากิ่งกิ่งก้านของต้นไม้แบบนี้นะคะ อ่าใส่เยอะๆเลยค่ะเด็กๆ ยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งสวยนะคะ ถ้าเด็กๆใส่นิดเดียวต้นไม้ของเราสวยไหมคะ ไม่สวยนะคะ อ่าเด็กๆก็ใส่ให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ จุดลงไปนะคะ อ่านิ้ววิเศษ เสกใบไม้ปิ้ง ปิ้งแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ อ่าของคุณครูเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ของเด็กๆเสร็จหรือยังคะ แล้วเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ